กู้มันนะคะ กู้มัน ว้าย หัวไม่สมบูรณ์เลยเนาะ หัวเล็กนิดเดียวค่ะ ดูสิ ไม่เท่าปลูกลงดินเลย ปลูกลงดิน work กว่า รัดลองปลูกในถุงผ้านะคะ เนี่ย ปีที่แล้วที่รัดปลูกเมื่อสองปีที่แล้วดีกว่า แต่ก็มีหัวอยู่นะคะ แต่หัวมันไม่โอเคเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ มันแดง ไอ้หัวกำลังขึ้นเยอะแยะเลย อืม ไม่ work ไม่ work แต่ก็โอเคอยู่ หมดแล้ว แต่ฟักทองมีลูกหนึ่งนะคะเนี่ย ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ได้ลูกเดียวค่ะ ฟักทอง นั่นก็เป็นกระถางพริกกระถางอะไรของรัฐ ก็จะเก็บสวน ปลูกลงดิน work กว่า ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราได้ลอง เราได้ลองไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ย อุ้ย แน่นมาก แน่นมาก ลาก ลากเขา ไม่ work เท่าปลูกลงดินค่ะ แต่ก็มีหัวอยู่นะคะ แต่ว่า ไม่ work เท่าปลูกลงดิน ลงดินจะหัวเยอะกว่า เนี่ยหัวก็จะยาวๆ นะคะ รัดปลูกลงถุงผ้า มันแดง หัวเขา ถ้าปลูกลงดินหัวจะอ้วนนะคะ นี่มันอยู่ในกระถางเนาะ มันก็เลย อัดแน่นกัน นี่ค่ะ ไม่เป็นไร เราก็เป็นความรู้นะ ปีหน้าปลูกลงดิน แต่ก็ได้ทานอยู่นะคะเนี่ย ได้อยู่ ได้เยอะอยู่ สองกระถาง ปลูกไว้สามกระถางนะคะ กระถางผ้าแบบนี้ เทถุง เต้นเหยียบนี่ก่อน เต้นเหยียบมันน่ะ เหยียบตูด เหยียบตูด ไหนดูซิถังสุดท้ายว่าจะเยอะไหม เออ ถังนี้เยอะนิดนึง ไม่ work เท่าลงดินนะคะ แต่ก็ได้อยู่ ได้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ลงดินจะดีกว่าเนาะ มาเทมันให้ดูค่ะ เทมันในกระถางให้ดูนะคะ มีหัวอยู่แต่หัวไม่อ้วน เพราะว่าเขาอยู่ในกระถางเนาะ ก็ไปเผาได้อยู่นะเนี่ย